สวัสดีค่ะกลับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ JACKSON WANG กันนะคะทุกคนทุกคนคะก็เมื่อวันก่อนนะคะพ่อก็ได้มาโพสต์ใน ไอ จี นะก็เป็นรูปภาพแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่แคปชั่นสั้นๆไว้ว่า November twenty-eight นะคะทุกคนก็ต่างสงสัยนะแต่ว่าพ่อก็มาโพสต์ย้ำอีกทีใน Twitter นะคะว่า November twenty-eight ไม่มีคำอธิบายอื่นใดเลยก็สร้างความงุนงงสงสัยให้กับแฟนคลับค่ะว่าที่ยี่สิบแปดจะมีอะไรทุกคนต่างสงสัยกันไปต่างๆนานาเลยค่ะแต่ว่าล่าสุดนะคะพ่อก็มาเฉลยแล้วนะว่าวันที่ยี่สิบแปดนี้ทางTEAMWANGdesignนะคะจะได้มีการเปิดตัวการ collab ร่วมกันระหว่างแบรนด์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะอย่าง FILA นะวันนั้นที่พ่อเนี่ยโพสต์นะแอดก็รีบเข้าไป search หาเลยแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละในอนาคตอันใกล้ที่สุดแล้วนะก็JACKSON WANGนะคะก็ได้มาโพสต์อีกว่าเขาเนี่ยได้เตรียมตัวสำหรับเรื่องนี้มาโดยตลอดนะแล้วก็ยังมีท่อนท้ายว่าเงียบแต่ดังให้การกระทำเป็นตัวบ่งบอกถึงตัวมันเองนะประมาณนี้นะคะก็ไม่รู้ได้ยังไงคะป้าย FILA X TEAMWANGแบบตะโกนขนาดนี้นะคือป้ายแบนเนอร์ใหญ่มากนะก็เป็นฝั่งทางแฟนคลับจีนเนี่ยเขาถ่ายเอาไว้ได้ก็จะถึงวันที่ยี่สิบแปดแล้วนะคะพอก็คงจะตื่นเต้นมากนะก็หลังจากกลับจากอเมริกานะคะเราก็จะเห็นว่านอกจากรายการวาไรตี้ที่คุณเขาเนี่ยผันตัวไปอยู่เบื้องหลังแล้วนะคะก็มีแค่งานแบรนด์นะคะที่JACKSON WANGเนี่ยรับนะหลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นช่วงเวลาที่ว่างเป็นสัปดาห์ตอนหลังเริ่มมาเป็นสิบวันครึ่งเดือนเอาค่ะน่าจะเป็นช่วงที่คุณเขาเนี่ยทุ่มเทให้กับการทำงาน collab กับ FILA ในครั้งนี้นะคะและการออกแบบในครั้งนี้นะคะออกแบบภายใต้คอนเซปต์ New Design New Personality New Life นะคะก็คือการดีไซน์ใหม่บุคลิกใหม่แล้วก็ชีวิตใหม่นะคะโดยโทนสีในการออกแบบในครั้งนี้นะคะก็คือน้ำเงินดำนะก็ชุดนี้นะคะที่JACKSON WANGใส่เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในคอลเลกชันนี้ด้วยเช่นเดียวกันทุกคนก็เห็นพ่อใส่มาสักพักแล้วตั้งแต่ตอนอยู่เซี่ยงไฮ้นะก็พ่อก็ใส่เล่นกีฬานะคะในชุดนี้นะก็ถือว่าTEAMWANGdesignนะคะขยับขึ้นไปอีกหนึ่งก้าวนะคะโดยการ collab กับแบรนด์ sportswear ระดับโลกนะซึ่งอาจจะเห็นว่าในอนาคตนะคะTEAMWANGdesignเนี่ยอาจจะจับในเรื่องของ sportswear ก็เป็นไปได้นะคะจริงๆแล้วนะคะทางTEAMWANGdesignเนี่ยก็ได้มีโอกาส collab สินค้าที่หลากหลายนะคะก็มีตั้งแต่ของกินใช่ไหมคะหูฟังบีสนะคะในรุ่นนี้นะJACKSON WANGก็ได้ collab ด้วยนะคะก็ไม่ต้องไปหาซื้อนะคะไม่มีขายนะคะทุกคน not for sale นะแล้วก็ collab กับผลงานของศิลปินที่มีชื่อเสียงก็คือโมเน่นะคะก็ใช้รูปภาพของโมเน่เนี่ยออกแบบในชุดนี้นะคะถ้าเราจะจำกันได้ในชุดนี้JACKSON WANGใส่ตอนอยู่อเมริกาในคลิปที่กินบะหมี่กินชาร์ตครั้งแรกนั่นแหละเนี่ยค่ะตัวนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันที่ collab กับโมเน่นะคะรวมถึงแบรนด์เสื้อผ้าอื่นๆด้วยก็จะมี Stock X ไอ พี โอ แอดไม่แน่ใจนะคะว่าแอดพูดถูกไหมแต่ว่าประมาณนี้นะคะ แล้วก็ได้ collab กับแบรนด์ที่มีชื่อว่า Palm Angels นะคะ โดยบริษัท FILA นี่นะคะ ก็มีอยู่ สอง ประเทศนะคะที่ได้ถือครองตราสินค้า นั่นก็คือประเทศแม่ก็คือเกาหลีใต้นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกประเทศหนึ่งก็คือประเทศจีน อันเนี้ยแอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่า JACKSON WANG เนี่ยจะ collab ภายใต้บริษัทไหน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะ แล้วพ่อก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ ที่จะได้ทำงานนี้แล้วก็เปิดเผยงานนี้สู่คนทั้งโลกนะ เชื่อว่าหลายคนจับตาดูอยู่นะคะ จริงๆแล้วแอดขอสารภาพนะคะ ว่าแอดก็ดองคลิปไว้คลิปหนึ่งนะคะ ก็เป็นคลิปที่พูดเกี่ยวกับ passion ในงานออกแบบของ JACKSON WANG เนี่ยแหละค่ะ ก็สืบเนื่องจากโพสต์ที่พ่อได้โพสต์หลังจากไปเกาะเชจูนั่นแหละ ก็ในคลิปนั้นแอดก็จะขยายความในตรงส่วนนี้นะคะ แต่ว่ามันยาวมากทุกคนก็ไม่เสร็จสักทีนะ ซึ่งในโพสต์นั้นนะคะ JACKSON WANG ก็ได้ให้แคปชั่นไว้ว่าเขาได้ refresh อะไรหลายอย่างใช่ไหมคะ แล้วตอนท้ายเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะทำงานในส่วนที่เขาไม่ค่อยได้ทำมากนักนะคะ ก็คืองานออกแบบนะคะ เขาใช้คำว่า designing and creating space นะคะ ส่วนในเรื่องของการออกแบบนะคะ ในช่วงปีนี้นะ ก็ยังไม่เห็นมีนะ เพราะว่านอกจาก The Original One ที่เป็นการ Recollection แล้วเนี่ย ก็จะมี Stay for the Night ซึ่งแอดคาดว่า Stay for the Night เนี่ยน่าจะเสร็จไปแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้วหรือไม่ก็ต้นปีที่ผ่านมา เพราะว่าเราจะเห็นว่าคอลเลกชันนี้ JACKSON WANG ใส่แล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนอยู่เซี่ยงไฮ้นะก่อนที่จะไปอเมริกาด้วยซ้ำนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเห็นเพิ่มมากขึ้นจากสีดำชมพูแล้วก็สีฟ้านะคะ ก็วันนี้ก็เอามาฝากกันในเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ